มาพี่เดี๋ยวขอไปตัวนี้ให้ค่ะ พี่เดี๋ยวอันนี้จัดโปรให้จัดโปรแรงแห่งปีเลยนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อนะ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าสปันค่ะพี่ผ้าสปันนะพี่ของเขาจะมีความนะคะ พี่เบาลื่นเย็นใส่สบายนะ ตัวนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะ เป็นผ้าสปันอย่างดีนะ ตัวงานของเขาตรงนี้นะคะ พี่จะเป็นงานปักทั้งหมดนะคะ งานเป็นคอกลมนะพี่ตรงนี้เป็นงานปักทั้งหมดเลย ไม่ใช่งานสกรีนนะ แล้วก็แขนนะคะ พี่ก็แต่งแบบนี้นะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่ ส่วนด้านหลังก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ พี่ผ้าสปันนะคะ พี่เนื้อเย็นค่ะ เนื้อเบานะคะ พี่ผ้าใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในและผ้าไม่ยืดนะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวเสื้อ 25 นิ้วนะคะ พี่ผ้าสปันอย่างดีเลย เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยจริงๆจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้พี่ดูทรงนะ ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรแรงเลยค่ะ พี่ 195 พอเสื้อผ้าสปันอย่างดีเลย เอาไปแค่ 195 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ ถ้าพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวอกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวเสื้อ 25 นิ้ว เสื้อผ้าสปันอย่างดีเลย สีขาวให้ 195 ค่ะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ พี่เป็นชมพูตุ่นๆแบบนี้นะ สีชมพูค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ พี่เป็นม่วงตุ่นๆแบบนี้นะ อกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวเสื้อ 25 นิ้วค่ะ ผ้าสปันอย่างดีเลย ให้โปร 195 เท่านั้นค่ะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ขอให้โปรแค่ 195 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะพี่เป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เสื้อผ้าสปันอย่างดีเลย ผ้าดีมากๆนะ ตัวนี้ให้โปรแรงเลยบอกเลยตัวนี้พี่คุ้มมากๆเลย 195 เท่านั้นค่ะ อกหน้าผ้า 48 นิ้วค่ะ พี่ความอกหน้าผ้า 46 นิ้วนะคะ พี่ความยาวเสื้อ 25 นิ้ว ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ พี่สีพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ พี่สีต่อไปพี่พิมพ์ว่าสีม่วงตุ่นๆนะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูตุ่นๆค่ะ พี่และสีนี้จะเป็นสีดำนะคะ พี่สีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยผ้าดีมากๆเลย โปรนี้คุ้มมากๆเลย 195 เท่านั้นจ้า มาพี่เดี๋ยวขอไปตัวนี้ให้ค่ะ พี่เดี๋ยวอันนี้จัดโปรให้จัดโปรแรงแห่งปีเลยนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อนะ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าสปันค่ะพี่ผ้าสปันนะพี่ของเขาจะมีความนะคะ พี่เบาลื่นเย็นใส่สบายนะ ตัวนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะ เป็นผ้าสปันอย่างดีนะ ตัวงานของเขาตรงนี้นะคะ พี่จะเป็นงานปักทั้งหมดนะคะ งานเป็นคอกลมนะพี่ตรงนี้เป็นงานปักทั้งหมดเลย ไม่ใช่งานสกรีนนะ แล้วก็แขนนะคะ พี่ก็แต่งแบบนี้นะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่ ส่วนด้านหลังก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ พี่ผ้าสปันนะคะ พี่เนื้อเย็นค่ะ เนื้อเบานะคะ พี่ผ้าใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในและผ้าไม่ยืดนะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวเสื้อ 25 นิ้วนะคะ พี่ผ้าสปันอย่างเดียวเลย เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยจริงๆจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้พี่ดูทรงนะ ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรแรงเลยค่ะ พี่ 195 พอเสื้อผ้าสปันอย่างดีเลย เอาไปแค่ 195 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ ถ้าพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวอกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวเสื้อ 25 นิ้ว เสื้อผ้าสปันอย่างดีเลย สีขาวให้ 195 ค่ะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ พี่เป็นชมพูตุ่นๆแบบนี้นะ สีชมพูค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ พี่เป็นม่วงตุ่นๆแบบนี้นะ อกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวเสื้อ 25 นิ้วค่ะ ผ้าสปันอย่างดีเลย ให้โปร 195 เท่านั้นค่ะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ขอให้โปรแค่ 195 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะพี่เป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เสื้อผ้าสปันอย่างดีเลย ผ้าดีมากๆนะ ตัวนี้ให้โปรแรงเลยบอกเลยตัวนี้พี่คุ้มมากๆเลย 195 เท่านั้นค่ะ อกหน้าผ้า 48 นิ้วค่ะ พี่ความอกหน้าผ้า 46 นิ้วนะคะ พี่ความยาวเสื้อ 25 นิ้ว ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ พี่สีพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ พี่สีต่อไปพี่พิมพ์ว่าสีม่วงตุ่นๆนะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูตุ่นๆค่ะ พี่และสีนี้จะเป็นสีดำนะคะ พี่สีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยผ้าดีมากๆเลย โปรนี้คุ้มมากๆเลย 195 เท่านั้นจ้า